เมื่อวานนะมีหลายป่านนี้ครับฝนตกเมื่อคืนนี้แหละฝนบักแห้งนึงเฮ้ยเฮ้ยยั่งยั่งพี่น้องยั่ง เสียงบอล คือจังอยู่ในเบ็ดเป้าหมายก็ไว้จะมาเสิร์ฟปลาเสิร์ฟนี่แหละครับโอ้ปลาเสิร์ฟปลาเสิร์ฟพี่น้องตัวใหญ่เด้ ไม่ได้ดึงกันเลยนั่นบรรยากาศคือส่งคือแท้เมื่อวานนี่ก็ฮ้อนเอา มันซ่อนอยู่ตามเบอร์ไม้ไผ่นี่นะเราได้ค่อยปืนเอาครับพาพี่น้องเบิ่งจุ่มนี่ครับโอ้ขายาวแท้เด้มันอยู่ใน เบอร์ไม้ไผ่ครับใบไม้ไผ่ ว่าได้เราไป
ได้ละ
สวัสดีครับพี่น้อง ฝนตกครับมื้อนี้ฝนตกติ่มแต่เศร้าเลยเด้
อย่าว่าว่าลิ้น
มันแห้งช่วงตีสี่เนาะ
พุ่นน่ะ
แต่กับฟ้าแปรนแน่แล้วล่ะครับตอนนี้
แฟนละพุ่น
ว่าจะออกไปยามเบ็ดอยู่น้ำยั่งพุ่นละครับคือน้ำท่วมแล้วบ่สนมมันแห้งช่วงตีสี่ครับพี่น้อง แห้งบักคักเลยเด้ เตรียมตัวจะออกไปยามเบ็ดไปพี่น้องไปลุ้นนำกันเด้อครับ
เจ้า
ยานน้ำท่วมเบ็ดว่ะ
ท่วมก็บ่ได้เอาละมัน
ตอนนี้ก็มาฮอดทงแล้วได้ครับพี่น้องพอดีเมื่อวานนี่เสือไว้น้ำยั่ง เบ็ดมีมดครับก็เลยกลายมาเสือนี่สิบกว่าหลังนี่แหละครับ ถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้อง โอ้ฝนแห้งเติบเยอะนี่จะน้ำไหลผาดคันนาครับ หอยเซอรี่ไตงมๆต้นหน่วยงามๆ หอยเซอรี่หลายเยอะได้ครับพี่น้อง ปลาซิวแล่นนิรัดลิรัดเนี่ย โอ้ฝนแห้งเติบครับพี่น้อง หลังแรกมิดอิมซิม เหยื่อพลอนอยู่ล่ะ เลี้ยวไปคือกูดูกงดงอยู่เสือไว้เป็นแปลนแถวนั้นแหละครับ แถวนี้เท่าแก่แท็กเป็น ไถไว้ทับปลูกอ้อย เห็น ขึ้นยังมีป่าบอนก็เลยมาเสือไว้แต่เลี้ยวไปขึ้นนิ่ง แต่ว่าหลังนี้ คือมีที่เสือต่ำขนาดนี้นั่น คือซื้ออยู่แล้วครับพี่น้องคือมีติงมีหนิงก็เลย ปกติมีที่เสือต่ำอย่างนี้ครับ หรือมันดึงลงไปห้องบ่ คือมีที่แนวห้องนะเป็นแปลน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่นแล้วแม่นแล้วพี่น้องเข้าเบ็ดติงละ สายเบ็ดติงละ ปลาเพลเนาะพี่น้องทารุณเด้อครับ น่าจะเป็นปลาดุก แม่นแท้เลยพี่น้องปลาดุกครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวละ เหลืองหุยเลย เจอแล้วเจอแล้ว นี่ปลาดุกตัวนึงแล้วครับพี่น้อง อืมว่านึกว่ามีถือแต่ก็มีติงมีหนิงมาคือคือเอ็ดซื่ออยู่ อ่ะเดี๋ยวปลดเฮาถงก่อนเด้อพี่น้องเลย เฮาถงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปลุ้นต่อครับบัดนี้ โอ้น้ำเลิกกี่ตัวนี้ เมื่อวานน้ำมีหลายป่านนี้ครับพี่น้อง โอ้มีคือดอกพี่น้องทางนี้ก็ได้ มิดอิงติงเอา <laughs> ปัดถืออยู่พี่น้องตายเสย ฮะนะ ปลาคอน้อย โอ้อยู่กลางน้ำ มีทันได้มองว่างปด หลังนี้มีคือดอกครับพี่น้อง แน่ได้ระวังหันคงดงเนี่ยนี่แหละ โอ้มีถือครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเงยไปก่อน ตัวนี้เสียบไว้นี่แหละตาย หลังนี้ก็มีถือพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนะมีหลายป่านนี้ครับฝนตกเมื่อคืนนี้ละ ประมาณตีสี่ฝนบักแห้งหนึ่ง เหงื่อพันร้อนอยู่ ปลาพันมีถือ แต่ไม่ได้เอามายามยามกลางคืนครับ ถ้ามาเสพเหยื่อยามกลางคืนก็มีสิทธิ์ได้รุ่นกว่านี้อยู่ โอ้ผักบุ้งงาม เก็บไปต้มไปโลกไปพัดไปทอด หลัง ที่สาม คือจังเป็นขันสีต่ำๆแล้วก็มีขี้เหงื่อห้อยพร้อมพี่น้อง หลังนี้มีแม่นครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังนั่นก่อน ว่ามันยั่งบ่นะ เดี๋ยวไปขี้เหงื่อห้อยตะสะเนี่ย คือมีติงมีหนิงพอเลย เฮ้ยเฮ้ยยั่งยั่งพี่น้องยั่ง ยุดหลอดลงยาหัน ยังอยู่ยังอยู่ นั่นนั่น น่าจะเป็นปลาดุกคือเก่าแล้วครับนี่ลักษณะนี้ คันเป็นดุยใดดุยใดนี่แม่นแล้วนี่ ปลาดุกครับพี่น้อง โอ้ยเอาเงินท่าเลยเนาะนี่ อยู่กลางน้ำซ้ำ ไปมองตื้นๆนี่ครับ มองมาเป็นเกาะนี่ละ โอ้ปลาดุกมีแต่ตัวงามๆตัวนี้ไหม ได้ปลดเอาอยู่มองนี่แหละพี่น้อง ปลาดุก มีแต่ตัวงามๆเอาจังทาลุ้นต่อเด้อครับพี่น้อง ไปพี่น้องบัดนี้เราพาไปลุ้นน้ำยังเด้อครับ มีหูว่าน้ำละน้อยหรือละหลายครับฝนแห้งเติบเมื่อคืนนี่ คันน้ำยังแห้งๆลงยามมีได้เด้อครับโทมเบ็ด โอ้เขาสร้างถังเพิ่นคืองามแท้ ทงให้ทงนาพี่น้อง อีสานบ้านเฮาก็แบบนี้แหละครับ บรรยากาศยามเช้าๆเขาเป็นงามขนาดได้ โอ้เอาท่าไว้หญ้าก็มีได้ อะถ้าไปลุ้นเด้อครับพี่น้องอยู่น้ำยัง ลงมาหอดน้ำยังแล้วได้ครับพี่น้อง ไข่อยู่น้ำมีหลายปลาเลยครับนี่ ซาฝนแห้งแล้วห่วย ลงเอาเบ็ดได้บ่น้อสนะ หลังแรกมีถือพี่น้อง ห้อยปลากินด้วยนี่ เข้าเบ็ดผ่านคันล้อมอม แต่ว่ามันหลุด แหบกินแต่เหยื่อ ไปเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง เหลียวไปคือเห็นน้ำ สีติงติงเพิ่งเพิ่งถึง แต่มีหัวว่ามันถือเบ็ดคือมันบอนอยู่ตั้งหะดอกครับพี่น้อง โอ้ปนะเป็นตาย่านอย่าได้ต่อฟังก็ได้พี่น้อง ไปด้วยความระมัดระวังครับ <coughs> แต่น้ำก็ขึ้นหลายเติบอยู่ประมาณสิบเซนอยู่นะครับเนี่ย ไข่อยู่ยังเอาเบ็ดได้อยู่ เดี๋ยวขึ้นไปนำ <coughs> เสียงบอล คือจังอยู่ในเบ็ดอยู่ทางนั้นแหละครับพี่น้องเดี๋ยวจังทับไปเบิ่ง เป็นแบบดินโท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 จังหน่อยไหม ถ้ามันบอลน่าจะปุย เฮ้ยแม่นี่ดีได้พี่น้องนะ อยู่เซิงเบ็ดอยู่นะ เห็นแต่ติงดุยๆอยู่ ปลาเปลือนว่าพี่น้องมาลุ้นเด้อครับ นี่นะ ห้องไหมตัวนี้ไหม โอ้ปลาเสื่อมปลาเสื่อมพี่น้องตัวใหญ่เด้ ปลาเสื่อมใหญ่ ห้องอย่างคัก โอ้ เราได้ดึงกันเลยแล้ว เป็นเคอไม้ตัวพี่น้อง น้ำเซาะลงมา ตัวปลาเสริม อย่างงามเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวเราปลดออกกันเด้อบาดนี้ น้ำมาวังจ่าแล้วครับพี่น้อง พังทลายลงมา ยามพ่อน้อยมาเสือเบ็ดกะได้ย่างพร้อมเหลียว หน้าเหลียวหลังพร้อมได้หามันพังบึ้มลงมานะครับเมื่อวานนี้ก็ลงก้อนนี้แหละ ใครแต่ว่า อยู่ไกลอยู่ครับตอนนั้น ได้ยินเสียงปรึบหล่นห้วย พังตัวนี้ซะเนาะ ยามมาตั้งหลายหลังครับพี่น้องเพิ่งกำลังจะเห็นอีกครับ ปลาเสริมคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ตายแล้วก็ไม่จัก คือมีติงมีนิงไปเลย เห็นตะโนดที่ต่างหลังเงิน โอ้มีทันได้ตายได้พี่น้องนะ ปลาเสริมตัวบักงามอยู่ มีใหญ่สักตัววังยาครับ ซื้อเหยื่อลูกกบครับพี่น้อง แต่มีค่อยกินไปเลยครับทรงนี่น้ำหึนบ่สนอก น้ำหึนปลาแล้วมีค่อยกินเบ็ด หรือว่ามันจะอยากกินเหยื่อลูกกบแล้วก็ไม่จักครับแถวน้ำยัง แต่ก็ไปเห็นลูกกบงามๆก็เลยเอามาเสื้อลองเบิ่งอีก แต่ว่าเสื้อน้ำเพื่อหน้าไปกินยุปลาดุก แต่ว่าพ่อน้อยต้องการจะได้ปลาเสริม ก็เลยมาเสื้อน้ำยังครับพี่น้อง ก็เห็นปลาเสริมสองสามตัวครับ จังทารุ่นต่อเด้อครับพี่น้อง มาหอดท่ากอไผ่แล้วได้ครับพี่น้อง แต่ว่าเลี้ยวลงไป มีเห็นขั้นเบ็ดติงจักลางเลย คือบ่นอสัน พาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้จังไหนกันนะ หน่อไม้ครับพี่น้องหักหลากเนี่ย มีแต่หน่องามๆ หน่อไม้เอ้ยล่ะครับอยู่หน้าเอ้ยนี่ น้ำเกาะ ไปพี่น้องลงไปยามเบ็ดครับ ทางลงก็จะลำบากจักหน่อยนึง ฝนตกนี้ยิ่งระวังได้ครับพี่น้องมันจะมื้น แต่หามีเป็นตาดีเจอครับเลี้ยวเบื้องหลังเลยก็เป็น นิ่งๆเงียบๆครับ ว่ามัน คันเบ็ดละจมน้ำวืบๆอย่างมีแม่นครับพี่น้อง ทางนั้นก็มิด หลังนี้ก็เงียบครับ ปาด แล้วมีถืออีดีบ่แถวนี้ก็ได้ เสื้อจุ่มเดียวไว้ว่ามันจะเป็นซิปคนเลยครับแถว เพราะว่ามีได้มองไปมองมา ก็เลยเสื้อจุ่มเลยครับคือมือแต่ ลงมีได้ยัง พาพี่น้องลงไปยามเบ็ดก่อน นี่ก็เงียบครับพี่น้อง เราไปฮื้อมาแต่ โซนป่าพุ่นละ โซนป่าแซงป่าแขมพุ่นละ โอ้ยมีถือจักหลางอีหลีพ่อนี่ เหยื่อลูกกบน้ำหยังนี่มีเฮาท่าตัวพี่น้องช่วงนี้ แต่ว่าหลางนี่เป็นร้อน เป็นแต่คันเบ็ดดีด นะ ว่ามีกินแต่กินอยู่ร้อนอยู่หลัง ใส่เบ็ดพันเกลียวเดี๋ยวของน้องอยู่ เออเออหลังนั่นคือแล้วพี่น้องบาทนี่ นี่นี่นี่ เอาแล้วเอาแล้วดุยดุยอยู่นี่ น่าจะเป็นปลาเสริมแล้วครับพี่น้อง โอ้นึกว่าเรามีถือเสียละ เป้าหมายก็ไว้จะมาเสิร์ฟปลาเสิร์ฟนี่แหละครับแต่เก่ายามนี้มันได้การน่าสนอเสิร์ฟ ตามน้ำยัง พอได้อยู่ได้กิน โอ้ตัวงามเนี่ยดิพี่น้อง นี่คือพี่น้องเบิ่งคือเบิ่งไกลๆก่อน ปลาเสริมตัวบักงามพี่น้อง โอ้ยใส่ปานแก้ว งามบ่พี่น้องปลาเสริม เอาจังทารุ่นต่อเด้อครับพี่น้อง ยังเหลืออยู่มีหลายเดี๋ยวประมาณเจ็ดแปดหลังอยู่ทางพุ่นล่ะครับ ที่มีท่านได้เบิ่งครับกำลังฮื้อแถวนี้ก่อน แถวนี้จะเห็นถือตัวเดียวครับ จุดนี้ได้ปลาเสริมตัวหนึงครับพี่น้องยามแล้วล่ะ ยังเหลือจุดสุดท้ายครับ ห้ามดอนนี้ไปจักหน่อย โอ้เบ็ดตั้งสิบกว่าหลังปลาเสริมตัวหนึงจุดนี้ก็ได้ มีค่อยถือครับพี่น้องเนี่ยลูกกบแถวนี้ มาลุ้นอีกจุดหนึงครับพี่น้อง มีถือจุดนี้แล้วกลับบ้านล่ะครับ หลังแรกมีคือพี่น้อง เดี๋ยวลงไปแต่ทั้งเทิงก็เห็นครับ แบบนี้มันก็มียาเฮาท่าไปเลยครับพี่น้องเออเหยื่อลูกกบน้ำยัง ตามทุ่งนาก็คือจังสีทื่อๆ เข้ามานี่ เห็นปลาเสริมสองสามตัว หลังนี่ก็ มิด พาพี่น้องยามกันยังละฮื้อครับ นี่ก็เงียบ <laughs> เยื่อกระแทบมีจะร้อนไปเลยครับพี่น้อง ลูกกบยังห้อย ทูๆตรงตอนอยู่นะมีทันได้ตายอยู่ แล้วโพสเพิ่มอยู่เลาะน้ำยังนี่ละ กบก็ได้อ๋อแม่แพ้ลูกอีแถวนี้ละ น้ำกำลังจะมาครับพี่น้อง น้ำยังนี่มันมาแต่พุ่นได้ครับอำเภอเขาวงไปแล้วครับ ไหลไปตกน้ำซี่ครับพี่น้องแถวโพนทองหนองพอกพุ่นละ ยามแล้วก็ละพาพี่น้องไป เก็บเห็ดครับเห็น เห็ดตาปุไก่น้อยไว้หยุ่มนึงหมู่นึงจักละยังจักมีดอกหาพี่น้องมาหาพบแล้วก็แล้วไป เมื่อเช้าเฝ้ามายามเบ็ดครับไปเยี่ยมเยี่ยมเมืองละห้วยบานละตัวนี่สนอ เดี๋ยวจังเราพาพี่น้องไปเก็บเห็ดครับบานนี้ ยามเบ็ดมาแล้วหาเลาะเบิ่งเห็ดจังหน่อยก่อนเด้อครับพี่น้อง หามันลักเกิดครับ บรรยากาศคือส่งคือแท้เมื่อวานนี้ก็ฮ้อนเอา เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกครับมีความชื้น เบ็ดมีแม่น้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยเสือเบ็ดเกือบร้อย แต่ว่าได้ปลาจากตัวดอกแต่จังละเมอ ที่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่แต่บ้านแต่เฮือน หาเลาะเบิ่งเห็ดจังหน่อยก่อน แถวนี้มันเคยเกิดเห็ดไข่ครับพี่น้อง นี่เกิดดอกนึงอยู่มันคือ ถือฝนต้มละเปื่อยมาแล้วพี่น้องนะ เห็ดไข่ครับพี่น้อง พอได้อยู่แล้ว เกิดดอกเดียวนี่บ่ ห้องเบิดโตโยนี่มีได้บ่เหมือนกันนะ นี่คือดอกพี่น้อง เห็ดไข่กำพร้าดอกเดียว เกิดแถวมันเคยเกิดนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ย นี่มีมันเห็ดตาบป่ะพี่น้องนี่นะ ตาบกำพร้าอีกละมานี่สองดอกนี่ เอาเอาไปตื้มเดียว เห็ดตาบกำพร้าแล้วครับพี่น้องอันนี้ พอได้ไปมกเสือปลาเก่า แต่ว่าเห็ดอัน ตาบโปะไก่น้อยมีท่านได้ไปหอดอยู่ครับ แวะข้างเบิ่งเมื่อเช้าเห็นก็เลยไปยามเบ็ดมาอย่างเราไปเก็บสนอก หาพี่น้องไปเห็นก่อนแล้วก็มีเป็นเพื่อ ก็ได้สามดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวถุงพลาสติกมาเสิร์ฟก่อน นี่แหละครับพี่น้องมองเห็นเห็ดตาบโปะไก่น้อยไว้ก็ได้ มืดมืดครับ อยู่ข้างกอไผ่หกๆนี่ละ ดีพี่น้อง มันซ่อนอยู่ตามเบอร์ไม้ไผ่นี่นะแล้วได้ค่อยปืนเอาครับ หกขนาดครับพี่น้องเลย พอได้มกเสือป่าครับ เหาะมีหลายครับ เป็นยุ่มน้อยๆ คือฝนมันจะโรยล่าจักเราเอาได้สำเร็จหรอพี่น้องเดี๋ยวเราสาวเบิ่งก่อน คันพ่อเอาได้ก็ยังเอามีได้ก็ มีเอาเนาะพี่น้อง แย่งกับพี่น้องเบิ่งก่อนก่อนละเก็บ เมื่อแรงหวานนี่มันน่าจะพอดี โอ้ เอาเติงมาหน้าก็มีเก็บเห็ดอ๋อ โอ้ ไปเตาบ่เนาะพี่น้อง มันถือฝนแล้วมันจะเปื่อยแล้วครับนะ เมื่อแรงหวานนี่เป็นพอดีครับคันมันเห็นเมื่อแรงหวานนี่ แต่ก็ไม่ได้ คิดจะมาเบิ่งครับเมื่อนี้ เห็นมันฮ้อนเอาเมื่อแรงหวานเลยมาเบิ่ง ฮะเดี๋ยวเราค่อยเล่มหมดเด้อครับพี่น้องนี่ถ้าพอได้มก เอาไปตื้มเดียว ฝนก็ตกพอฝนละเสียงสวาดสีดสวาดสีดลงมาละ พาพี่น้องเบิ่งจุ่มนี้ครับโอ้ครับมันมีเทานี่ ตรงนี้ สุดแต่มันเทาแล้วครับมันจะโรยละ แต่ก็พอเอาได้อยู่แล้วครับพี่น้อง โอ้ด ขายาวซะดิมันอยู่เด็ก เบอร์ไม้ไผ่ครับใบไม้ไผ่ ถ้าเอามาเลอะเอาตะบ้านไปแล้ว หนุ่มเลยล่ะพี่น้อง พูดอ่ะ โอ้โหเห็ดไหม งามอยู่เด้ตั้งเบอร์ไม้เอาน้ำเดียว เดี๋ยวเราเก็บเอามันเบิดก่อนครับพี่น้องมันพอได้มกอยู่ละมานี่
อ๋อพ่อน้อยมาฮอดบ้านแล้วครับ
ครับมาฮอดเธอแล้วเด้เบิ่งเนี่ยพี่น้องจักเบอร์ไม่ไผ่จักเฮ็ดครับผลเดียว
ป๊าดโถ
เขา
บ่ได้เฒ่าเด้อมันแข็งอยู่เด้อเฒ่า
ไข่โยยังเอาทันเนาะแต่ เฮ้ยเด้นั่นซึ่งนี่มันเท่าโรยลามั้งมาพอหนุ่มมันจุ่มนึงว่าพี่น้องหั่นนะ อยู่ทัดๆเดี๋ยวมา ผลเบอร์ไม้นี่ว่าหยาบเลยเดี๋ยวเทปลาพี่น้องเบิ่ง
แข็ง โอ้
เดี๋ยวนี้ก่อน
ยแข็งแล้วบัดนี้
นี่ผลงานปลาเบ็ดพี่น้องเสือเบ็ดลำยัง เบ็ดปลาจากโต
โอ้
ปลาปลาเสื่อมครับผม
ดอกปลาดุก
ปลาเชื่อมตัวนี้
เป้าหมายว่าเราไปหาปลาเสื่อมนี่แหละครับพี่น้องมันหา
ปลาเสื่อมสามตัว
มีค่อยถือครับ เหยื่อกระแทบมีร้อนนะได้สี่ตัวปลาเสื่อม
มันฝนตก มันฝนตก
ก็ยังใครอยู่ยังพอได้อยู่ได้กินครับ ครับคลิปนี้กะฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับมื้อนี้ออกไปยามเบ็ด
มันจังได้เฮ็ด
แต่ว่า ก่อนเราไปยามเบ็ดไปเยี่ยมเบิ่งเห็นแล้วก็ ไปยามเบ็ดสักก่อนเนาะยังมาเก็บสนเนาะถ้าพี่น้องมาเห็นก็ให้เพิ่นเก็บเอาโลดสนเนาะกลับมาเพิ่นยังยังอยู่ครับพี่น้องโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเด็ดขาบัดนี้ยาย
โอ้เด็ดเป็นเด็ด
ไม่งุ้มเลยแล้ว